ว้าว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  ป้าดตัวแดงครึ่งอยู่บ้านเอาสาวสี ป้าดโธ่
เป็นไง
เอา
อยากบ่
ป้าดโธ่ แตงโมมาใส่นี่สาวสี
แม่เพิ่นเอามาให้
เอาไปยังเพิ่นคือเอามาให้
ให้เพิ่นให้ค่าเฮ็ดโทรศัพท์ให้
โอ้ เฟซบุ๊กล่มบ่
บ่เอาเงินนำเพิ่น
บ่เอาเงิน
บ่เอาเงินนำเพิ่นเพิ่นแล้ว
มีน้ำใจต่อน้ำใจครับ ปาดโธ่ ปาด แดงครึ่ง
แนวแก้ฮ้อนให้บ่าวยาวกินแล้ว
ว้า เป็นตัวหวานดีแต่ว่า 40 บาทนี่ไหมพี่น้อง
หน่วยบักใหญ่ 40 บาทพี่น้อง มันฮ้อนกินบักแตงโมแช่เย็นอยู่ โอ้ย ปะโถแล้ว
โถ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  โถ ปาดแล้วเราเอาไปแช่เย็นจะเข้าหนึ่ง ใส่ถังน้ำแข็งเข้าไป ปะโถ ปะโถ ปาดโถ
พอดี
ฮะ
พอดีเลยแก้ฮ้อน
ปาดเปียกมันก็หนาอยู่ดิ นะ ปะโถ ปะโถ เอาไปถิ่มให้ไก่กินบัด ไก่จิกกิน เปียกโม่นี่เว้ย คักขนาดนี้
อยากเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่ก็มีเฮียนไปเลี้ยงตัว
เฮ็ดคอกไก่ให้เด้อ
เลี้ยงก็
อยากเลี้ยงไก่
อยากเลี้ยงไก่
เฮ็ดคอกไก่ให้เด้อ
เอ๊ะ อยากเลี้ยงไก่เดี๋ยว ย้ายจากหม่องนี้ก่อน ย้ายออกจากหม่องนี้ก่อนเฮา โอ้ เดี๋ยวอยู่เฮียนเฮ็ด เดี๋ยวเฮ็ด มีสินค้าตัวใหม่ของอันใด นี่กำลังคิดค้นสูตรอยู่ตอนนี้ ว้า โถโถโถ
ว้าว
ปาด แดงครึ่งอยู่บาดนี้
แล้วไม่คือผสมกัน ทางนี้คือหลาย ทางนี้คือน้อย
บอกว่าสิบอกว่าปาดเคิ่งหนึ่งก่อนดิ เคิ่งหนึ่งเก็บไว้นะ อย่าฟ้าวปาดเปียกมันนะ ยามเก็บไว้กินมื้อรุ่นนี่ค่อยได้โดนนะ
ไม่ได้กินมื้อรุ่นดอก ฮ้อนปานนี้
ปาดโถ
สิคั่นใหญ่ไปบ่
โอ้ ใหญ่โพด เอ้ย เอาอีกเคิ่งหนึ่งเนี่ย บ่ อีกเคิ่งละอีก
บ่แม่น แล้วสิไปเฮ็ดฟักๆ
เอาแล้วแต่สิเฮ็ดซั่น แล้วสิเฮ็ด
เอานี่ก็ได้ ถ้างั้นน่ะเนี่ย จะทำแบบนี้
อ๋อ อย่ามันบาดมือเนาะ เออ เดี๋ยวบ่าวยาวมักซ้อนตักเอาดิพี่น้อง บ่าวยาวมักซ้อนตักอยู่ เลยแล้ว
โม่นี่มีหลายแบบเด้ แต่ว่าแบบที่เป็นอัน
ฮะ
เป็นเนื้อใสๆนะ บ่มัก มันบ่แซ่บ
เออ เนื้อใสๆ มันเป็นบักโม่หยังบุ
เป็นบ่แซ่บนี่แหละ มักแบบแน่นๆ
อันนี้มันเป็นเนื้อดีเด้นี่ เนื้อแซ่บเด้นี่
มันแตกเลยเนี่ย บ่แม่นมันแตก ก็จะ เออ มันแตกล่ะ น่าจะเฮ็ดเหียมือ
กระแทก กระแทก
เออ โดนกระแทก แยกกระยก โอ้ โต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  พ่อก็ถือถุงคือแหละ
เอา
ห่อไปกินไส
ถือถุงไว้ห่อเนาะ มัน
คือสิได้กินนครเนี่ย
โอ้ย ธรรมดาบ่
เป็นไห้เดี๋ยวบ่าวยาว
ลาด อู้ เย็นๆ คือสิแซ่บบ่ ฮ้อนๆ เด้อพี่น้อง บ้านบ่าวยาวกับสาวสีฮ้อนคักเด้อ อยู่อุดร ฮ้อนคัก แม่นบ่ สาวสี
ฮ้อน โอ้ สาวสี
ฮะ เอามาหยังล่ะบัด
มาห่อ
ฮะ
ห่อคือกันล่ะ
เอาห่อไปใส่
เอาห่อ แต่บ่าวยาวยังจะห่อ
เอา จังห่อเนาะสันเนาะ เออ
เอาไปแช่เย็น
เอาแช่เย็นก่อนจังห่อ ค่อยแซ่บ เบิ่งถุง
ย่านบ่ทัน
เบิ่งถุงบ่าวยาวโลด <laughs> เบิ่งถุงสาวสี โอ้ย กินนำกันคือเก่าแหละสี ย่านแต่บ่ได้กินหลาย
มันแม่นแนวเจ้าของกินเอา กินเอาเนาะ
เฮ้ย
กินบ่ทันตัว
เปล่าปาดเป็นหยัง เอาละ บาดนี่ หัว เอา ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง นี่ เข้าทางลัด ทางลัดเลยเฮา นี่ นี่ อุณหภูมิแห้งๆ ไป
ได้เวลาแล้วมั้ง
ไปไสอีกบัด โอ้ ได้เวลาแล้วตัว คนได้แท้ โอ้ ไปไป เฮาไปเบิ่งดู ปูสาดบ่นี่ เฮาต้องปูสาดกิน กินเย็นดิ เฮ้ย ไปเบิ่งดู
เดี๋ยวล้างมือก่อน
หมดเนาะ ว้าว เย็นจ่อยๆ เอา วู้
เย้
มา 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 พุ่น แต่เบิ่งดู เบิ่งสีหน้าดูหั่น ว้าด อื้อหือ เอาอีกคำหนึ่ง คำตาเหลียกครับ ป้อนบ่ วะ มา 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 ปูสาด ปูสาด มา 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 อย่าไปยืนกินผู้เดียว บ่าวยาว ปูสาด สู้กิน
ไปแล้ว ไปกินน้ำ
ปูสาดลงตัว เอา นั่ง นั่ง นั่ง
อย่าหันหน้าไปทางเด้อ
ไปยัง
สิอ่านเอิ้นคน
เออ ขาดเอิ้นคน มี
หันหลังใส่คนโลด
นะ บัดนี้
ไปทางหนทางไหนยังวะ บ่แดงจอบ่
โอ้โห บาดนี่คนลูบปากรวยๆ นี่ บาดนี่ เอ้า แซ่บบ่สี
แน่นติ๊ก
แน่นติ๊กเลย พู้นน่ะ เอาบาด บ๊ายบายพี่ บ๊ายบายน้องแน่เฮาบาด ครับผม คลิปคลายร้อนนี่ คลิปนี้คลายร้อนนี่ เบิ่งแดดเมืองไทยโลดพุ้น ป๊าดโธ่พุ้น วันนี้ขาคนเนาะ คลิปนี้บ่าวยาวกับสาวสี ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม คลิปคลายร้อนครับ คลิปหน้าพ้ออิหยัง ฝากกดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวยาวสาวสีเด้อครับเด้อ บ๊ายบาย